I tried so
March เกียร์ธรรมดาครับ ปีสิบเอ็ด
In the end, it doesn't even
สีอิดไม่เคยติดแก๊สครับ รถมือเดียวป้ายแดง ภาพสวยเดิมครับ ถูกๆกันไปเลยครับ มีสีมีตำหนิบ้างนะครับ มีซีดฝากระโปรงกับหลังคานะครับ มีบุบตรงนี้หน่อยนึงนี่นะครับ ไม่เสียแล้วไปใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวดูรายละเอียดครับ ในเลยครับ แอร์แบ็กไม่มีไฟโชว์นะครับ สวยครับ เดิม
In the end, it doesn't even matter. I had to fall to
สวยครับ เดิมนะไม่มีที่แอบไม่เคยติดแก๊สนะครับ
It doesn't even
เครื่องมือครบ หน้าหลังเดิมครับ สวย ซ้ายสวยครับ ห้องเครื่องเดิมครับ เครื่องยังโอเคครับ วิ่งอยู่ครับฝากระโปรงเดิม ด่วนเลยครับ
I tried so
March เกียร์ธรรมดาครับ ปีสิบเอ็ด
In the end, it doesn't even
สีอิดไม่เคยติดแก๊สครับ รถมือเดียวป้ายแดง ภาพสวยเดิมครับ ถูกๆกันไปเลยครับ มีสีมีตำหนิบ้างนะครับ มีซีดฝากระโปรงกับหลังคานะครับ มีบุบตรงนี้หน่อยนึงนี่นะครับ ไม่เสียแล้วไปใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวดูรายละเอียดครับ ในเลยครับ แอร์แบ็กไม่มีไฟโชว์นะครับ สวยครับ เดิม
In the end, it doesn't even matter. I had to fall to
สวยครับ เดิมนะไม่มีที่แอบไม่เคยติดแก๊สนะครับ
It doesn't even
เครื่องมือครบ หน้าหลังเดิมครับ สวย ซ้ายสวยครับ ห้องเครื่องเดิมครับ เครื่องยังโอเคครับ วิ่งอยู่ครับฝากระโปรงเดิม ด่วนเลยครับ